สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะ วันนี้พี่ก็จะมาอัปเดตหรือจะให้ทุกคนดูไอ้ดอกลูเพนของเรานะคะว่าสวยงามขนาดไหนนะคะทุกคน เพราะว่าถึงแม้ว่าจะออกดอกไม่สมบูรณ์เท่าไหร่เนาะทุกคน แต่ว่าก็สวยงามมากค่ะ ต้องรอให้ออกดอกเต็มๆก่อนนะทุกคน แล้วทุกคนจะเห็นว่าเขามีลักษณะหรือว่ามีสิ่งพิเศษนะในกลีบดอกมีดอกหนึ่ง แต่สามารถที่จะสับเปลี่ยนกันจากดอกใหญ่ แล้วก็ไอ้ปุ่มเล็กๆ จากปุ่มเล็กๆมาเป็นอันใหญ่และเอาสีหมายถึงสีของปุ่มเล็กมาเป็นปุ่มใหญ่ และสีของปุ่มใหญ่ไปเป็นปุ่มเล็ก เพราะว่าดอกลูเพนนี่จะมีลักษณะเหมือนกับสามสีในดอกเดียวกันเลยค่ะทุกคน เราหันไปดูกันเลยค่ะ สีโอรสแบบนี้ค่ะ FC เห็นไหมคะ นี่จะเป็นช่อใหญ่ แต่นี่มันเป็นช่อเล็กเนาะ เพราะว่ามันแล้งเกินค่ะ FC นี่นะคะ นี่คือลูเพนนะคะ เป็นสีโอรส แล้วพี่คิดว่าข้างในนี่ก็จะเป็นสีโอรสอ่อนๆนี่แหละ สีแดงกับสีโอรสเนาะข้างๆ แล้วจะออกขาวๆ อันนี้ก็จะอาจจะเป็นแค่สองสีจางๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไอ้ฝั่งนี้กันค่ะ นี่ก็จะอีกดอกหนึ่งนะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นสีหนึ่งค่ะ ก็จะค่อยๆเริ่มออกมาแล้วนะคะ นี่ต้นลูเพนพี่เป็นไง เดี๋ยวพี่จะถ่ายรูปก่อน ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่เนาะทุกคน ถ้าสมบูรณ์ทุกคนก็จะเห็นว่าตรงนี้เป็นสีโอรส แล้วก็มีสีเหลือง แล้วก็ออกโอรสสีขาวๆนี่ค่ะ ที่เหมือนข้างบนนี้นะคะ แต่เพราะว่ามันแล้งเกินไง มันก็เลยทำให้สีเปลี่ยนไปค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูอีก เป็นสีม่วงนะคะ สีม่วงอ่อนๆนะคะ สีม่วงอ่อนๆ แล้วก็นี่ก็จะเป็นสีเหลืองเนาะ นี่ออกจะเป็นสีเหลืองนะทุกคน นี่ค่ะ นี่ เห็นไหมทุกคน สวยงามไหม ลูเพน ลูพีนค่ะ ชื่อลูพีนเนาะทุกคน นี่ค่ะ มานี่เลยนี่ดูอ๋อโอรสเหมือนกันค่ะ แต่โอรสต่างกันกับต้นเมื่อกี้นะคะ FC นี่ จะโอรสจะต่างกันค่ะ นี่เห็นไหม เห็นไหมคะ นี่สีคล้ายๆกันนะคะ ทุกคน แต่ถ้าสังเกตดีๆ สีจะต่างกันมากค่ะ FC นี่ค่ะดู นี่อันนี้ก็จะเป็นสีม่วงอีกอย่างหนึ่งนะคะ FC นี่ นี่แล้วก็จะมีสีแดงแป๊ดกว่านี้อีกนะคะ แต่ยังไม่ทันออกตอนนี้นะทุกคน นี่ค่ะดูค่ะ เพราะว่ามันแล้งเกินเนาะ จะรดน้ำช่วยก็จะเปลืองน้ำเรา เพราะว่าต้นธรรมชาติเนาะทุกคน และลูกๆที่ออกมานี่ก็ต้องรอปีหน้าค่ะทุกคนถึงจะได้เห็นดอกเขานะ แต่แม่นี่ก็ถ้าเกิดมีฝนนี่แม่ก็จะออกดอกตามนี้เลยค่ะ เดี๋ยวพี่จะอัพให้ดูอีกทีเนาะตอนที่ออกดอกเต็มไปหมดเนาะทุกคน แต่ตอนนี้ก็ทนไม่ไหวเนาะก็เลยอยากจะให้ทุกคนได้เห็น และนี่ค่ะ ทุกคนจะสังเกตดูสีดีๆนะคะ นี่เห็นไหม มันร้อนเนาะ มันก็เลยเป็นอย่างนี้ นี่ค่ะ ทุกคนดูสิ ดู นี่ค่ะ สีนี่ก็จะออกเป็นสีม่วงแบบนี้นะคะ FC แล้วก็จะไม่เหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะ สองต้นนี่จะไม่เหมือนกันค่ะทุกคน แต่ว่ามันเป็นคนละกิ่ง คนละกอนะคะนี่ เดี๋ยวพี่จะให้ดูนี่กอนี้กอหนึ่งนะ โอ้ เป็นอะไรวะ นี่ก็อยู่อีกกอหนึ่งนะคะ นี่คนละกอค่ะ นี่คนละต้นค่ะ มันถึงเป็นสีแบบนี้นะคะ นี่ก็แมลงผึ้งเหมือนกันที่ผสมสีนะคะ เลยทำให้สีเป็นอย่างนี้นะคะ FC นี่ แล้วก็นี่อีกนะคะ นี่จะไม่ ทุกคนจะสังเกตดูข้างในกับข้างนอกนะคะ ของต้นลูเพน นี่ข้างในนี้ ข้างในนี้ จะเป็นสีอีกสีหนึ่ง และข้างนอกก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ สังเกตดูนะคะ จะเป็นอีกสีหนึ่ง จะไม่เหมือนกันนะคะ ทุกคน นี่ดูค่ะ นี่ และนี่ก็จะเป็นสีอีกสีหนึ่ง เห็นไหมคะทุกคน นี่เห็นไหม นี่ และก็จะมาเทียบกับสีโอรส เห็นไหมคะ FC เดี๋ยวรอให้สีโอรสแตกก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่จะอัพอีกเนาะ ทุกคนอย่าเพิ่งเบื่อดอกไม้ของพี่นะคะ เพราะว่าตอนนี้เขายังไม่ได้แตกหมดนะคะ และทุกคนจะเห็นไม่ถนัดเนาะทุกคนเนาะ ต้องรอให้เขาแตกก่อน เดี๋ยวพี่ก็จะได้ทำคลิปเนาะ เพราะว่าพี่ก็ไม่มีคอนเทนต์อะไรเลยนะ ถ้าไม่ออกไปทะเลช่วงนี้ นี่ค่ะทุกคน แล้วทุกคนมาดูสีนี้อีกค่ะนี่ เห็นไหม นี่ เห็นไหมคะ นี่คือว่าสีเขาผสมกันเองเลยนะคะ FC พี่ไม่ได้มาผสมอะไรให้กับเขาเลยนะคะ นี่ เห็นไหม FC เป็นสีที่สวยงามมากค่ะ FC ก็จะแตกต่างกันมากเลยค่ะ เห็นไหม สวยงามมากค่ะ นี่เห็นไหม FC นี่ นี่อันนี้เนี่ย โอ้โห สีใหม่เลยนะเนี่ย พี่เพิ่งเห็นน่ะ แต่มันก็จะมีสีตรงนั้นอีกสีหนึ่ง เดี๋ยวพี่พาไปดูค่ะ FC หายไปแล้วค่ะ หรือว่าอยู่ตรงนี้ เดี๋ยว นี่ค่ะ นี่เป็นสีขาวของพี่ ไม่ได้มาอยู่ตรงนี้ล่ะ นี่ค่ะ เห็นไหม FC นี่เป็นสีขาวค่ะ ว้าว ค่ะ FC สีขาว สีขาวแล้วมาอยู่ตรงนี้ แล้วนี่จะเป็นสีอะไรไม่รู้ แต่เรารอให้แตกออกก่อนนะคะ FC เดี๋ยวพี่จะอัพให้ดูใหม่นะคะ แล้วมาดูฝั่งนี้ด้วยค่ะ FC เป็นยังไง เป็นยังไงทุกคน เป็นยังไง นี่สวย สวยคำเล่าลือไหม FC สวยไหมคะ นี่คือต้นลูพิน ลูพิน ลูพิน นี่และนี่ก็มีอีกสีหนึ่งนะคะ FC นี่ FC ดูสีนี้นะคะ และ FC เอาไปเทียบดูกับสีนี้นะคะ นี่ นี่เห็นไหมคะ คนละสีเลยค่ะ FC นี่เห็นไหมคะ เห็นไหม คนละต้นด้วยนะ นี่ อันนี้ก็อีกอันหนึ่งนะคะ FC ไม่ใช่อันเดียวกันนะคะ ไม่ใช่อันเดียวกันนะคะ นี่ นี่ดูคนละสีเลย เป็นยังไง FC สวยไหมคะ สวยสมคำเล่าลือ นี่เลยค่ะ คือต้นลูพีน นี่สีโอรสตรงนี้ก็มีนะคะ เพราะว่าเขาก็จะผสมกันเอง สวยงามแต่สีนี้คือสีใหม่เลยนะเนี่ย เนี่ยสีนี้เป็นสีใหม่เลยนะคะเนี่ย เนี่ยจะไม่เหมือนกันเลยนี่นะคะ FC สวยงามมาก นี่เป็นสีโอรสค่ะ โอรสออกส้มๆเนาะทุกคน โอเคค่ะทุกคน คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ กับดอกไม้ลูเพนของเรากำลังจะออกดอก ออกดอกเต็มตัวนี่มีกี่สีกันแน่นะคะ ทุกคน คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะ FC ขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย